พี่น้องเอ๋ย การงานนี้อุปสรรคแสนหมู่ เกิดเป็นคนต้องสู้ อย่าถอยร่นหลีกหนี บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงทุกท่านครับผม มื้อนี้บ่าวชามายืนอยู่ที่ไรนาสวนผสมเช่นเดิมครับ วันนี้มาอยู่ที่สระน้ำ มาดูสระน้ำแล้วเห็นบ่อปลานะครับ ที่ไม่มีผักไม่มีอาหารให้ปลาเลย เนื่องจากว่าปลากินพืชนะครับ ที่อยู่ในสระไหนเมื่อมีปริมาณเยอะๆนะครับ เขาก็จะกินพืชในสระน้ำนั้นนะครับ ให้หมดไปนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผักบุ้งต้นหญ้าอะไรก็ไม่มีเลย ทำให้ปลาที่เราปล่อยไว้นะครับ ขาดแคลนอาหาร วันนี้บ่าวชาก็จะพาเพื่อนๆมาทำแหล่งอาหารปลาสำหรับปลากินพืชนะครับ หรือว่าปลากินเนื้อก็ได้นะครับ ปลาที่อยู่ตามธรรมชาติในสระน้ำนะครับ เพื่อนๆ เราจะทำยังไง ก็คือทำเป็นแหล่งอาหารปลาในสระน้ำนะครับ วันนี้ถ้าภาษาของเศรษฐกิจพอเพียงเขาก็จะเรียกว่าทำแซนด์วิชปลานั่นเองนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวบ่าวชาจะพาทำ ซึ่งวันนี้การทำแซนด์วิชปลาของบ่าวชานั้นก็จะทำในพื้นที่จำกัดนะครับ ในพื้นที่จำกัดโดยเฉพาะเป็นสระน้ำลึกนะครับ จะทำอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันครับผม ก่อนที่เราจะลงมือทำแซนด์วิชปลาหรือว่าแหล่งอาหารปลาในสระน้ำในบ่อน้ำนะครับ เพื่อนๆ เราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับ เพื่อนๆ วัสดุอุปกรณ์ของบ่าวชาวันนี้ก็คืออันดับแรกก็คือไม้ไผ่นะครับ เพื่อนๆ ไม้ไผ่ ความยาวของไม้ไผ่นะครับ ก็จะให้สูงประมาณเหนือน้ำประมาณ 1 เมตรนะครับ หรือประมาณให้สูงกว่าน้ำนะครับ เพื่อนๆ ตรงโคนปลายนะครับ เหลาให้แหลมนะครับ เพื่อนๆ ไม้ไผ่ก็สามารถที่จะใช้ปริมาณจำนวนมาก แล้วแต่ขึ้นอยู่กับจำนวนของแซนด์วิชปลาว่าเราจะทำมีความกว้างความใหญ่ขนาดไหนนะครับ เมื่อเราได้ไม้ไผ่แล้วนะครับ เราก็นำไปสักเป็นวงกลมหรือสักกั้นเพื่อไม่ให้วัสดุนะครับลอยออกจากน้ำนะครับ วัสดุอุปกรณ์อันที่สองนะครับ เพื่อนๆ ก็คือฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวก็ได้จากที่เรานวดข้าวแล้ว สีข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับ เพื่อนๆ เป็นฟางข้าวนะครับ วัสดุตัวที่สามก็คือปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกเป็นมูลวัวมูลควายนะครับ ที่มีความแห้งแล้วนะครับ เพื่อนๆ อันนี้บ่าวชาก็ใช้ประมาณ 1 กระสอบนะครับ แล้วก็วัสดุต่อไปก็เป็นน้ำนะครับ เพื่อนๆ น้ำไว้สำหรับรดฟางข้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำกันเลยนะครับ เพื่อนๆ ใช้ไม้ไผ่นะครับ สักให้กั้นฟางไว้ไม่ให้ฟางไหลหนีนะครับ ไหลออกนะครับ นี่ผมใช้ไม้ไผ่สักเลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำฟางลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะใช้ฟางลงไปเลยนะครับ นี่เลยครับ ใส่ฟางลงไปนะครับเพื่อน ใส่ฟางลงไป ไม่ให้ฟางไหลออกนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ โรยด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ชั้นแรกนะครับเพื่อนๆ โรยด้วยปุ๋ยคอกชั้นแรก เนื่องจากว่าน้ำลึกนะครับเพื่อนๆ เราไม่สามารถที่จะลงไปในน้ำได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ทำน้ำตื้นนะครับ หรือใครน้ำตื้นก็สามารถที่จะลงไปทำเป็นวงกลมในสระน้ำได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ขนอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ลงไปนะครับ สามารถวิทน้ำได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะลดฟางข้าวนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ การทำแหล่งอาหารปลาในบ่อน้ำในห้วงหน้าแล้งนะครับ หรือว่าทำในห้วงไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแซนด์วิชปลาการทำง่ายไหมครับ ก็คือนำวัสดุต่างๆ ภายในบริเวณ หรือว่าสิ่งที่เรามีง่าย ๆ ไม่ต้องลงทุนมาก ไม่ต้องซื้อหัวอาหารปลานะครับ เพราะว่าเป็นการสร้างอาหารให้กับปลานะครับ เมื่อเรานำฟางข้าวแล้วก็โรยด้วยปุ๋ยคอกนะครับ สิ่งที่จะเกิดก็คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีก็จะเรียกว่าแพลงก์ตอน บางทีก็เรียกว่าตะไคร่น้ำหรือบางทีก็เป็นจะอาหารปลาขึ้นมาหลากหลายชนิดนะครับเมื่อเกิดการทับถมของ ซากพืชซากสัตว์แล้วก็ปุ๋ยนะครับ ก็จะเกิดสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ หรือว่าแล้วก็บางทีก็จะเป็น สิ่ง ที่มีประโยชน์กับน้ำบ้าง แล้วก็มีสิ่งเป็นประโยชน์กับปลานะครับ ปลาก็จะได้กินอาหารปลาเขาก็จะมากินอาหารอยู่รอบๆบริเวณที่ฟางข้าวเราเริ่มเน่าย่อยสลายนะครับเพื่อนๆเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปทำใน บ่อน้ำของเพื่อนๆได้นะครับ ตามทุ่งนาตามบ่อปลาที่เลี้ยงไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ปลามีอาหารไว้กินตลอด แล้วก็ลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารปลาได้อีกนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียง มีสิ่งดีๆเคล็ดลับดีๆ ก็จะนำมา ให้เพื่อนๆได้ชมในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ